ถ้าพูดถึงต้นฉบับของ Value Investing ทุกคนต้องรู้จักเบนจามิน เกรแฮม ปรัชญาของเขาที่คิดค้นเมื่อเกือบ100 ปีก่อนยังคงเป็นวิธีที่ดีที่สุด ในการสร้างความมั่งคั่ง และปกป้องเงินของคุณจนถึงทุกวันนี้ มาดู2แนวคิดที่สำคัญที่สุดกันครับ เกรแฮมสอนให้เรามองตลาดหุ้นเป็น bull market หุ้นส่วนธุรกิจที่อารมณ์แปรปรวนสุดๆ วันดีคืนดีก็มาเสนอซื้อหุ้น เราในราคาแพงเวอร์ วันร้ายคืนร้ายก็จะมาอ้อนวอนขายหุ้นให้เราในราคาถูกเหมือนได้เปล่า หน้าที่ของเราคือใช้ประโยชน์จากเขาไม่ใช่ตกเป็นเหยื่ออารมณ์ของเขาครับ แล้วเราจะใช้ประโยชน์จาก bull market ยังไง ด้วยกฎข้อที่ 2 ส่วนเพื่อความปลอดภัยครับ เราจะเข้าซื้อเฉพาะวันที่ bull market เศร้าสุดๆ และยอมขายของดีให้เราในราคา 50 บาท ทั้งที่เรารู้ว่ามูลค่าที่แท้จริงของมันคือ 100 บาท ส่วนต่าง 50 บาทนั้น คือกรอบป้องกันความเสี่ยงของเราครับจำสองข้อนี้ให้ขึ้นใจนะครับ 1. รู้จักอารมณ์ของตลาดและ 2 ซื้อเมื่อมีส่วนเพื่อความปลอดภัยมากๆ นี่คือหัวใจของเบนจามิน เกรแฮม ที่จะทำให้คุณนอนหลับสบาย และชนะในเกมการลงทุนระยะยาวครับ อยากเข้าใจแก่นแท้ของ Value Investing ให้ลึกซึ้งกว่านี้ กดติดตามไว้เลยครับ